ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Speed Vibes ช่องของคุณสำหรับการอัปเดตล่าสุดรีวิว และการเจาะลึกเกี่ยวกับโลกของรถยนต์หรูหราวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับตำนานที่ถือกำเนิดใหม่ Mercedes-Benz E-Class ปี 2025 ชื่อที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลาปรับเปลี่ยนตัวเองในทุกเจเนอเรชันและยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยการออกแบบที่หรูหรา และสมรรถนะอันทรงพลังปี 2025 นี้ E-Class ไม่ได้มาแค่ปรับปรุงเล็กน้อย แต่มันคือวิวัฒนาการเต็มรูปแบบที่ยกระดับรถซีดานหรูระดับกลางขึ้นไปอีกขั้น ตั้งแต่แรกเห็น Mercedes-Benz E-Class ปี 2025 ก็ดึงดูดสายตาทันทีการออกแบบภายนอกได้รับการปรับให้ดูเพรียวบางเฉียบคม และทันสมัยยิ่งงอขึ้น กระจังหน้าใหม่ดูโดดเด่นผสานอย่างลงตัวกับไฟหน้าดิจิตอลไลท์ที่ออกแบบใหม่ ให้ความรู้สึกล้ำยุคเส้นไฟเลดด้านหลังที่พาดยาวตลอดแนวกว้างเพิ่มความมีตัวตนของรถในยามค่ำคืน ตัวถังมีเส้นสายที่แม่นยำดูไหลลื่นตามหลักอากาศพลศาสตร์ไม่เพียงแต่ดูดีแต่ยังช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพอีก ด้วยทุกเส้นโค้งมีจุดมุ่งหมาย และทุกมุมแสดงออกถึงความหรูหรา ในส่วนของเครื่องยนต์ Mercedes มาพร้อมกับตัวเลือกหลากหลายทั้งเครื่องยนต์ 4 สูบ และ 6 สูบที่เสริม ด้วยระบบ Mild Hybrid ไฮไลท์อยู่ที่รุ่น E 454 MATIC ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียงอ 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 375 แรงม้า และแรงบิด 369 ปอนด์ฟุตผสานกับระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์และเพื่อการเร่งที่ลื่นไหล และระบบสตาร์ท สต็อปที่นุ่มนวลอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอายุที่ประมาณ 4.4 วินาที ซึ่งเร็วมากสำหรับซีดานหรูการขับขี่เรียบนุ่ม นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือน Pneumatic ที่ปรับตามสภาพถนนได้อย่างชาญฉลาดทำให้ ทั้งการขับในเมืองหรือเดินทางไกลเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลายและสนุก เมื่อคุณเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในเล้าหรูมากกว่ารถยนต์ภายในได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเน้นเทคโนโลยีล้ำสมัย และความสบายของผู้โดยสารจุดเด่นคือ MBUX Superscreen หน้าจอโค้งขนาดใหญ่ที่พาดผ่านตั้งแต่ฝั่งคนขับไปยังฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าประกอบด้วยจอแสดงผลดิจิทัล จออินโฟเทนเมนต์และจอสำหรับผู้โดยสารที่แยกต่างหากระบบนี้ขับเคลื่อนด้วย MBUX รุ่นล่าสุดที่รองรับการควบคุม ด้วยเสียง AI ที่เป็นธรรมชาติอัปเดตผ่านระบบ OTA และยังแนะนำฟังก์ชันต่างๆ ให้ผู้ใช้แบบอัจฉริยะ ไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light ที่มีให้เลือกหลากหลายสีสามารถปรับตามจังหวะเพลง หรือการแจ้งเตือนภายในรถได้อย่างลงตัวเบาะนั่งนุ่มสบายมีฟังก์ชัน นวดอุ่น และระบายอากาศ ให้เลือกวัสดุที่ใช้ล้วนแต่เป็นระดับพรีเมียมเช่นไม้แท้ตกแต่งด้วยโลหะ และหุ้มเบาะด้วยหนังแนบคุณภาพสูง ให้ความรู้สึกของความประณีตและทันสมัย E-Class ปี 2025 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะอีกมากมาย เช่นระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ 2 ที่ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ และโปรดทราบ Assist ที่ตรวจจับอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ หรือการละสายตาได้แบบเรียลไทม์โดยสามารถแจ้งเตือน หรือหยุดรถอย่างปลอดภัย ได้หากจำเป็นนอกจากนี้ยังมีระบบจดจำใบหน้าล็อกอินด้วยลายนิ้วมือ และกล้องเซลฟี่ที่สามารถใช้ระหว่างจอดรถเพื่อถ่ายวิดีโอหรือประชุมออนไลน์ ด้านการเชื่อมต่อ Mercedes-Benz E-Class ปี 2025 มา พร้อมระบบปฏิบัติการ Android ที่รองรับแอปพลิเคชันของบุคคลที่ 3 อย่าง TikTok WebEx และ Angry Birds และยังรองรับการเชื่อมต่อ 5G เพื่อการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่เร็วแรง อีกทั้งผู้ช่วยเสียงสามารถเชื่อมต่อและควบคุมอุปกรณ์ภายในบ้านอัจฉริยะของคุณ ได้เช่น การเปิดไฟหรือปรับอุณหภูมิภายในบ้าน ในเรื่องเสียงก็ไม่น้อยหน้า Mercedes เสนอระบบเสียง Burmester CD ที่มีลำโพงฝังอยู่ในเบาะนั่งให้ประสบการณ์เสียงรอบทิศทางที่สมจริง และด้วยระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active ภายในห้องโดยสาร จึงเงียบสงบแม้ในขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง Mercedes ยังเน้นความยั่งยืนในกระบวนการผลิตมากขึ้น โดยใช้วัสดุรีไซเคิลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมกับระบบไฮบริดที่ช่วยประหยัดพลังงาน และลดมลพิษ ช่วยให้ E-Class ใหม่สอดคล้องกับเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมของแบรนด์ พื้นที่ภายในก็ใช้งานได้ดีเบาะหลังมีพื้นที่เพิ่มขึ้น ทั้งในส่วนของขา และศีรษะทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายแม้ ในการเดินทางไกลด้านท้ายรถมีพื้นที่เก็บสัมภาระมาก พอสำหรับกระเป๋าเดินทางหรือของใช้ประจำวัน ระบบความปลอดภัยของ E-Class ยังคงมาตรฐานสูงเช่นเดิม มีทั้งระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยหลบหลีกสิ่งกีดขวาง Mercedes ยังคงเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย รถคันนี้เหมาะกับใคร Mercedes-Benz E-Class ปี 2025 เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหราที่ทันสมัย พร้อมกับสมรรถนะที่ไม่ประนีประนอมมันคือรถสำหรับผู้บริหารผู้ชื่นชอบเทคโนโลยีครอบครัวที่ใส่ใจในคุณภาพและใครก็ตามที่ต้องการชีวิตที่เหนือระดับ โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณ 2.2 ล้านบาท และเพิ่มขึ้นตามออปชันที่เลือกถือว่าคุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับเพราะนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือประสบการณ์ และนี่ก็คือรีวิวของเราในวันนี้กับ Auto Speed Vibes ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ๆ จากพวกเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า